ก็วันนี้มาส่งงานนะครับผมกับแอม สองจุดหนึ่ง ทั้งสองตัวเลยนะครับผม ส่วนชุดนี้นะครับผมชุดนี้โมคาปานะครับเพราะว่าของเดิมนะครับ มันระเบิดนะครับผม ว่าตัวนี้สามสิบห้าโวลต์นะครับพันไมโครนะครับผมเพราะลูกค้าใช้ไฟยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ส่วนด้านบนอันนี้พันไมโครนะครับสามตัว อ่าตัวละห้าสิบโวลต์นะครับ ส่วนตรงนี้ สามพันสาม ร้อย ไมโครนะครับ หนึ่งร้อยโวลต์นะครับสองตัวตรงนี้ อันนี้เป็นของ Op Amp นะครับสามตัวเป็นของ Op Amp ด้านข้างตัวนี้เป็นด้านของ กระแสไฟนะครับผม ดี ซี นะครับผม ก็เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันดูนะครับ
อีกเลย แต่แล้วยิ่งอยู่ใกล้เธอก็ยิ่งรู้สึก ว่าส่วนลึกในใจเธอนั้นยังไม่ลืมเขา วันนี้เธอจะบอกฉันได้หรือเปล่า ว่าเรื่องของเรา จะเป็นแบบไหนในความสัมพันธ์โอ้ เธอไม่เคยจะรักฉันเลยสักนิดแม้เพียงแค่เสี้ยวหนึ่ง คนที่เธอคิดถึงมันเลยเป็นเขา ไม่ใช่ฉันแล้วต้องทำอย่างไร ให้ฉันอยู่ตรงไหน กันข้างกายเธอคือฉัน โอ้ แต่ใจเธอนั้นมันมีให้แค่ เขา
ก็คร่าวๆนะครับผมสำสำหรับตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวลองแปดสามแปดดูบ้างนะครับผม อ่าสำหรับตัวแปดสามแปดนะครับก็ เดิมทีตรงนี้เป็นคาปาที่ลูกลูกค้าใส่มาอยู่แล้วเนาะครับ อ๋อก็ทำภาคขยายใหม่นะครับผม
แต่แล้
แล้วก็แต่ง
ว ยิ่งอยู่ใกล้เธอก็ยิ่งรู้สึก
ชุดข้างล่างใหม่นะครับ นะครับผม
ว่าส่วนลึกในใจเธอนั้นยังไม่ลืมเขา วันนี้ เธอจะบอกฉันได้หรือเปล่า ว่าเรื่องของเราจะเป็นแบบไหนในความสัมพันธ์
ตัวนี้ ผมขับซับสิบนิ้วนะครับ
เคยจะรักฉันเลยสักนิด แม้เพียงแค่เสี้ยวหนึ่ง
ก็คร่าวๆเนาะครับผม
คนที่เธอคิดถึงมันเลยเป็นเขา
ก็ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ
ไม่ใช่
ที่เข้ามาอุดหนุนกัน
ฉัน แล้วต้องทำ
ผมก็
อย่างไร
ขอจบวิดีโอคลิปแค่นี้นะครับผม
ให้ฉันอยู่